โอ้ถ้าไม่มีธรรมไม่มีวินัยแล้วลูกจะไปพึ่งใครลูก บวชมาก็เสียชาติเกิด บวชมาก็ประทุษร้ายผู้เป็นพ่อคือพุทธเจ้า บวชมาเอาบาปกุศลใส่ตัวเองเฉยๆไม่ได้บวชมาบวชมาเอาบุญกุศลใส่ตัวเอง มันไม่มีผลดีอะไรขึ้นมาหรอกลูก มันมีแต่จะต่ำทรามลงไปต่ำทรามลงไปนะ นี่หลวงปู่ว่าหลวงปู่หลวมมากที่สุดเลยนะลูกนี่ หลวมไม่พวกเรานั่นหรือย้อนไม่พวกเรานั่น ถ้าไม่มีธรรมไม่มีวินัยจะเป็นพระได้ยังไงนะลูก เอาผ้าเหลืองมาก็เหมือนกับพวกเขาเล่นละครกันนั่นมันก็แค่นั้นแหละเห็นไหมล่ะเปรตผีในข้ามผ้าเหลืองออกข่าวจุ้งจ้างกันเต็ม หน้าหนังสือพิมพ์เต็ม ทีวีกันอยู่นั่นเห็นไหมนั่น ก็มีแต่เปรตผีในข้ามของผ้าเหลืองที่ไม่เคร่งครัดไม่ รู้จักหลักธรรมหรือวินัยนั่น มันก็เป็นพระได้ยังไงก็เหมือนก็เล่นละครกันธรรมดานี่นะ ก็ก็เป็นบ้ากันทั้งพระบ้ากันทั้งโยมผู้กราบนั่นนะ ก็ต้องเป็นพระพระก็คือธรรมก็คือวินัย ธรรมวินัย วินัยมีกี่ข้อก็เพื่อปฏิบัติตามนั้นนี่ก็คือพระ คือสมณะเต็มภูมิ เออมันก็เหมือนเล่นละครที่ละครเขาก็โกนหัวแล้วเขาก็นุ่งห่มผ้าเหลืองก็เล่นกราบไหว้กันก็เหมือนนั้นทุกวันนี้ก็คล้ายคลึงนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่าพุทธศาสนาสอนแบบไหนแล้วก็มันจะเจริญรุ่งเรืองได้ยังไงวิญญาณที่ตายเก่าตายใหม่เขาจะได้รับบุญรับกุศล แบบไหนถ้าพระไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะ มันก็เป็นการเล่นสมมุติกันงั้นจิตวิญญาณจึงออกมาเพ่นพ่านไม่ได้คือไม่สามารถออกมารับบุญรับกุศลได้เลย เพราะพระศีลไม่สมบูรณ์ความบริสุทธิ์แห่งใจไม่เกิดขอให้ลูกเข้าใจนะ และบริสุทธิ์แห่งศีลเกิดแล้วดูหลวงปู่สิ ไปที่ไหนมาไหนพวกจิตวิญญาณเข้าหาแล้วก็ออกมาเพ่นพ่านได้ด้วย เพราะความบริสุทธิ์ศีลบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ ปรารถนาความบริสุทธิ์ก็คือเมืองพระนิพพาน เมื่อความบริสุทธิ์มันเข้าหากันมันก็สว่าง โล่งไปหมดไม่มีอะไรเป็นเครื่องกั้น เหมือนกับต่างภพต่างภูมิอยู่มีกระจก ที่ใสๆ กั้นไว้แค่นั้นเองคือมองเห็นกัน แต่ไม่สามารถเข้าหากันได้ เราก็เห็นเขาเขาก็เห็นเราเหมือนกระจกที่ใสๆมองผ่านไปเหมือนแก้วมองเห็นกันอยู่นี่แหละศีลบริสุทธิ์จะเป็นอย่างนั้น เปิดให้เขาเข้ามารับความบุญความกุศลได้เพราะเห็นกัน ถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้พุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองลูกพวกกายทิพย์เทบุตรเทวดาก็เจริญรุ่งเรืองเพราะได้ออกมาเพ่นพ่านออกมาพูดได้ คุยกันกับมนุษย์ได้วิญญาณที่ตายเก่าตายใหม่ก็ออกมาเพ่นพ่านได้ออกมาคุยกับมนุษย์ได้ ถึงจะมีสัญญาจำได้หมายรู้ไม่เต็มภูมิ เพราะอาศัยวิญญาณตัวนั้นกับสัญญาจำได้หมายรู้ธาตุขันธ์ถูกทำลายไปจำได้บ้างไม่ได้บ้างก็เป็นของธรรมดา แม้พวกเรามีขันธ์หยาบยังอยู่นี่ก็ยังจำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง เข้ากันยากอยู่นะลูกนะ แต่ถ้าไม่มีศีลไม่มีธรรมนี่เข้ากันยากแต่ถ้ามีศีลมีธรรมเข้ากันง่าย หลวงปู่อยู่ป่าอยู่เขามานี่ก็ให้ท่าน